เดี๋ยวให้น้องๆขนก็ได้ค่ะท่านผู้ใจบุญ ค่ะ ธวัฒน์คุณธวัฒน์ราชโพชัย บริหารจัดการรถด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณคุณปัญจภาอาจศักดิ์ เป็นอย่างสูงมากนะคะที่ท่านได้มีเมตตากับมูลนิธิหลวงตาน้อยนะคะที่ได้ท่านได้ มาให้กำลังใจพวกเราชาวมูลนิธิซึ่งชาวมูลนิธิอาจจะเป็นผู้ด้อยโอกาสทางสังคมนะคะอาจจะเป็นผู้ด้อยโอกาสทางสังคมแต่ท่านก็มาให้โอกาสกับพวกเราชาวมูลนิธิหลวงตาน้อยนะคะ มนต์ไหว้พระอย่างย่อนิดนึงนะคะ จะนำโดย ท่านรองศาสตราจารย์วิรัตกลางทองนะคะซึ่งท่านเป็นจิตอาสา มาดูแล ช่วยเหลือมูลนิธิหลวงตาน้อยท่านก็จะเป็นผู้นำพิธีทางศาสนาในวันนี้นะคะอาจารย์กล่าวต้อนรับเสร็จก็ขอกราบเรียนเชิญต้นบุญคุณปัญจภาอาจศักดิ์นะคะ กล่าวถึงวัตถุประสงค์ ของโครงการของกลุ่มกัลยาณมิตรในครั้งนี้นะคะที่ท่านได้เดินทาง มามอบสิ่งของให้กับมูลนิธิหลวงตาน้อยต่อไปก็จะเป็นการ ถ่ายภาพรับมอบสิ่งของ
หลวงพ่อเลยนะครับ คือ
ถอดไม่ต้องถอดก็ได้หรอกค่ะ ได้มาสองเครื่อง
สกา เรนะ ตังพุทธัง วิปุจยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังวิปุ